สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็มาเอาหญ้าอีก เป็นเที่ยวที่สองนะฮะ เที่ยวแรกก็ ปู จบไปแล้ว นะ นี่จะมาเที่ยวที่สองนะฮะ แต่นี่ไม่เยอะละไม่เต็มรถ มาไล่หญ้า5 ดิต 5 ดิต จำหน่ายหญ้าทุกชนิด ถ้าเรามาซื้อหญ้าตรงนี้มันจะมีสวยๆนะเพราะว่า เขามาตั้งขายเนี่ย เขาไม่กล้าเอาหญ้าไม่ดีมาหรอก ถ้าเราสั่งเนี่ย จะมีปัญหาหญ้าจะไม่สวย เพราะเราไปเอาในไร่เนี่ยเขาจะแซะไว้ให้เลยนะ แซะไว้ให้ ดีไม่ดีไม่รู้เพราะเราไม่เห็นนะเขาแซะ อันนี้ก็น่าจะเสมอคอกอย่าง ไม่สูงเหมือนมันเมื่อวานนะฮะ ถ่ายเอาในรถเหรอ น่าจะเสมอคอกธรรมดาธรรมดานะ ไม่เยอะ นี่เราจะเอาในรถ
ไหนแจ๊ เหลือ123เดี๋ยวส่งต่อเลย123 รับไป123ทางล่ำ30 เมตรอยู่ไหนวะ
อีก123นะ
123นะ พาไป ที่ ไปงาน
เมื่อคืนนี้ฝนตกนี่รอยฝนตกแรงนะฮะ วิ่งสบายสบายครับวันนี้ แต่เมื่อวานนะไปไหวไม่ได้ แต่ก็ถึงเร็วอยู่นะเมื่อวาน ไปขยับมัดอยู่สองรอบนะฮะ เราวิ่งวิ่งไปแล้วเขาก็เชือกจะหลวมแล้วผมต้องขยับ วันนี้ประมาณนี้นะก็นิดหน่อยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> จะตกซะแล้ว <laughs> ก็เสื้อก็จะมีทีมอย่างนี้นะ ผมก็ทำให้ลูกน้องนะ ลูกน้องใส่กันอยู่บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ แจกคนละ3ตัว3ตัวนะเสื้อสกรีนพวกนี้ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะคลิปตอนไปปูนะ ก็ทำเสื้อมาแจก คนรู้จักด้วยนะ ทำมา40ตัว ปีหน้าก็จะทำ
รถมา วัดไปลกไปอยู่กับเจ้าลืมบอกว่ารถ วัดไปลก ไปลกเจ้าแม่วัด ไม่ได้ปลูก
อ่า พอดีพอดี ไม่เยอะนะ เลยคอกนิดหน่อย แต่หญ้าวันนี้หนานะฮะ 80% เลยนะหญ้าเนี่ย สวยเลย ก็เลยดูเยอะไปนะ หญ้าหนา 80 85% เลย
เ
อันนี้เริ่มมีแดดแล้วฮะ เมื่อคืนเราเลยฝนตก ที่บ้านก็ตก น่าจะตกทั่วกันแล้ว ฝุ่นอะไรก็เริ่มจางนะครับ เพราะฝนตกนะ เสร็จเรียบร้อย เริ่มคุมเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ คุมสแลมหน่อย เพื่อความมั่นใจนะฮะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ